เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมากองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะจัดกิจกรรม DGT เพื่อพัฒนาองค์ความรู้พัฒนาและบ่มเพาะ และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ จัดพิธีเปิดโครงการนะคะกิจกรรมปรุงนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมระดับแนวหน้า เพื่อพัฒนายกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการยุคใหม่ ผ่านการจัดงานในรูปแบบของ Virtual นะคะและจัดกิจกรรมในรูปแบบ online โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์มากกว่าร้อยกิจการ โดยได้รับเกียรติจากดร.อริยาพรนะคะผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมสนทนาภายในพิธีเปิดงานดังกล่าว
ตอนนี้ค่ะเราพยายามที่จะสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการที่เป็นเกษตรนะคะ จริงๆเนี่ยถามว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยก็พอจะทราบอยู่ว่าตอนนี้พวกเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะมีอัตราการเติบโตได้มากกว่าอย่างอื่น แต่นี่ปัญหาอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยเรายังเกิดทำ supply chain ไม่ได้ระหว่างเกษตรต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ ตอนแรกนี่เราคาดหวังว่าเออเราจะน่าจะมาเจอกันแล้วเพื่อเพื่อจะสร้าง supply chain ในส่วนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็ยังตั้งเป้าว่าตอนท้ายๆของหลักสูตรเนี่ยต้องมีการเจอกันบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากออนไลน์เป็นไฮบริดไฮบริดเป็น onsite นะคะ จริงๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ เราลับมีดเราให้คมเมื่อเศรษฐกิจกลับมาปกติ เราก็สามารถที่จะเปิดตัวได้อย่างเต็มที่ค่ะ
นอกจากนั้นภายในการจัดงานดังกล่าวนะคะยังได้เหล่ากูรูชั้นนำด้านการพัฒนาธุรกิจอีกหลากหลายท่านเข้าร่วมงาน ซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ ดี จี ที ขีดกลาง ดีพร้อม ดอท คอม และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ DIProm Genius Transformation เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะคะ